ชาชนน่าจะอยากจะได้ยินเสียง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ความคืบหน้าที่เป็นอย่างไรบ้างแล้วครับณตอนนี้
ออกกันนิดเดียว
คือวันนี้เอาจริงๆพี่อ้ออยากมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตมากกว่าเพราะว่ากระแส 20 กว่าวันและเรื่องอ้อเนี่ยที่มันกลบเรื่องเชื่อมจิตไปเลยนะคะต้องขอบคุณพี่เปียกแล้วก็ขอโทษพี่เปียกแล้วก็ขอโทษทีมงานทุกคนที่มันเป็นปัญหาส่วนตัวอ้อมากกว่านะคะทำให้มันมากระทบกับคดีใหญ่ๆที่เราทำเรื่องของอ้อเองเนี่ยนะคะอ้อขอชี้แจงอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้
ครับ
ก็อะไรที่อ้อผิดอ้อก็พูดไปแล้วนะคะก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่อะไรนะคะที่มันบิดเบือนอ้อก็ขอเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้สิทธิ์นะคะในการปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัวปกป้องทีมงานทุกคนที่ถูกกล่าวหาตอนนี้ก็รอแค่กระบวนการตามกฎหมายแค่นั้นเองค่ะ
กระแสลมที่มากระทบทำให้รู้สึกว่าท้อถอยถดถอยบ้างไหมครับ
มันท้อไหมมันไม่ท้อค่ะพี่เพราะว่าอ้อคิดว่าอ้อยืนจุดเนี้ยเป็นธรรมดาที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติมากๆฉันเองอ้อก็ต้องรับในสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้นะคะส่วนเรื่องใครจะด่าหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยอ้อไม่สนใจอ้อพยายามมองข้ามพวกพี่ๆให้กำลังใจอ้อตลอดว่าไม่ต้องตอบโต้มองข้ามในสิ่งที่มันไม่โอเคแล้วก็มองในสิ่งที่เขาให้กำลังใจดีกว่าเพราะว่าอ้อยังมีงานใหญ่ที่ต้องทำในส่วนเรื่องการทำงานเนี่ยอ้อก็ยังยืนยันว่าอ้อยังจะเดินหน้าคดีเชื่อมจิตเหมือนเดิมนะคะคดีความทุกอย่างเราโดนกระทบเต็มๆอ้อไม่ได้ซีเรียสส่วนใครที่ยังไว้ใจให้อ้อทำงานช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเคสเด็กเคสผู้หญิงอ้อก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้อ้อก็ยังมีเคสอยู่เพียงแต่อ้อเองยังไม่ได้ลงพื้นที่อ้อส่งให้หน่วยงานภาครัฐนะคะไปดูแลต่อแต่ณวันนี้เป็นต้นไปอ้อก็จะลงทำงานปกติเหมือนเดิมทุกอย่างก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องประชาชนที่ยังเชื่อมั่นอดีตอ้อกลับไปแก้ปัญหาไม่ได้อดีตอ้อกลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะแต่ในระหว่างทางตอนนี้อ้อจะทำตัวให้ดีขึ้นและจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแค่นั้นเองค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีผลกระทบกับงานที่เข้ามาเลย
อ๋อไม่มีเคสเยอะเยอะเหมือนเดิมด้วยค่ะ
ทราบว่าก่อนที่จะมาตัดสินใจลงมาในวันนี้มีคำขู่ด้วยว่าจะมีการเข้ามาป่วนแบบไหนยังไงบ้าง
ก็มีอะค่ะมีแต่ว่าอ้อคิดว่าก็ถ้าเขาอยากมาก็มา เราบริสุทธิ์ใจในการทำงานด้านนี้มากกว่าใครจะบอกว่าอ้อชุบตัวยังไงอ้อไม่สนใจค่ะ คนเรามันผิดพลาดกันได้อ้อไม่ได้เป็นผ้าขาวนะอ้ออายุ43แล้วนะคะมันมีความผิดกันได้ในอดีตแต่ถามว่าให้อ้อเอาอดีตออกมาพูดตอนนี้ นะคะออกมาทำว่าเอ้ยเธอมาทำงานด้านสังคมไม่ได้นะเธอมันชั่วเธอมันเลวและแบบนี้เราจะให้โอกาสคนที่ทำผิดได้หรอคะ
อยากจะฝากอะไรไปถึงสังคมที่เขาอยู่ในการตัดสินใจมองว่าเราแบบไหนยังไงบ้างครับ
ก็ ฝากขอบคุณมากกว่านะคะทั้งคำด่าคำดูถูกแล้วก็คำชื่นชมแล้วก็คำให้กำลังใจเพราะว่าอ้อเองไม่ได้โกรธแค้นโกรธเคืองอะไรมันเป็นแรงผลักดันมากกว่าที่ให้เราพิสูจน์ตัวเองแต่ถามว่าอ้อจะพิสูจน์ตัวเองให้คนที่เกลียดอ้อรักอ้อได้เลยไหมมันก็คงเป็นไปไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังไว้ใจดีกว่านะคะในการทำงานอ้อก็จะทำงานเพื่อสังคมต่อไปส่วนใครจะมองไม่ดีอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ้อทำงานในมุมที่คนต้องการความช่วยเหลือมากกว่าแค่นั้นเอง
ครับโอเคนะครับ
โอเคนะคะ
มีการเตรียมคำชี้แจงอะไรเบื้องต้นไว้ไหมคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุฒิการศึกษาในเรื่องของซื้อขายตำแหน่ง
ก็อยู่ในชั้นศาลอ้อเอาไปชี้แจงในชั้นศาลทั้งหมดคือหลักฐานอ้อเตรียมไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ